นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นตลอดมา องค์กรสงฆ์นั่น เขาถูกย่ำยีมาตลอดติดคุกฟรีไปห้าลูก ไม่ได้มีความผิด มีใครมาพูดแทนเขา ไอคนที่ฆราวาสที่มีรู้เรื่องศีลห้าก็ยังไม่ครบบอกเลยวันนี้เขาบอกว่าเขาไม่นับถือศีลเขาไม่มีศีลศีลห้าเขาไม่เอาเขาบอกว่า เขาดูแค่กฎหมายไม่ผิดกฎหมายโอเคท่านดูสิคนแบบนี้ยังมีอยู่แล้วพวกท่านไปยกมือให้เขาว่าเขาดีจะให้เขาไปไล่ฆ่าคน เอาความคิดมาจากไหน แล้วทำไมผมจะไม่ต้องออกมาแค่นี้ผมก็ต้องออกมาแล้วว่าคนที่จะโดนไล่ฆ่าคือพระภิกษุ ต่อไปเนี่ยเขาจะยัดคดีเรื่องเงินเรื่องเงินเรื่องเงินท่านจะรู้ไหม ไอ้พวกเรากันบ้าจี้ไปตามแบบเขาอ่ะนั่นไงเรื่องเงินนั่นไง ผมก็บอกว่าถ้าคนอยากได้เงินมากแบบนั้นทำไมไม่ไปบวชถ้าคิดว่ามันได้ง่ายไง อยากจะรู้จังเลยเนี่ยหลวงพี่ขาวเนี่ยมีเงินเท่าไหร่นู่นนั่นนี่ไปนับ ขออภัย ไม่อยากจะพูดคำหยาบแต่ผมพูดเป็นนะ ผมพูดเป็นนะคำหยาบนะ <laughs> เออ ต้องมาช่วยปกป้องพระ พระมีที่ไหนพระออกมาพูดเหมือนผมเนี่ยมันพูดไม่ได้ เขาไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งนี่ก็หนักแล้ว เท่ากับว่าเขาเป็นพลเมืองชั้นสอง เลือกตั้งไม่ได้ แต่ต้องไปคัดเลือกทหารท่านก็ดูสิ แค่นี้เขาก็บอบช้ำสุดๆแล้ว พอเขามีนู่นมีนั่นมีนี่ตาวาวทนไม่ได้ บางคนบอกว่าขับรถดีกว่าเราเนี่ยไม่ต้องไปกราบเอาความคิดนี้มาจากไหนนี่ <laughs> ก็ญาติโยมเขาถวาย ญาติโยมบางคนก็เป็นมหาเศรษฐีเขาจะมาถวายทำไมรถโกโลโกโสเขาก็ต้องถวายสิ่งที่ดีที่สุดที่เขามีเพราะเขาศรัทธา นี่นะบวชมาตั้งนานยังไม่รู้ก็มีนะ ก็ไม่ว่ากันอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความแค้นส่วนตัวแต่เล่าให้ฟังว่าจะยังไงก็ตามพระคือผู้ที่ ออกบวชเพื่อลดละเลิก ใช้จีวรสามผืน บาทหนึ่งใบ กุฏิบ้านไม่มีเป็นของตนเองเป็นอนาคาริก อยากจะออกจากความทุกข์พอเห็นว่าโลกนี้มันเต็มไปด้วยไอ้พวกสัมภเวสีทั้งหลายนี่ไงเขาจึงไปบวช มันไม่ได้หมายความว่าเขาอยากจะได้ตังค์ไปบวช ไอ้คนที่คิดแบบนั้นอ่ะมันมีไหมมันมีมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อย กว่าปีก็ไล่เลียงกันไปตามช่องของมันไง ช่องทางไหนล่ะสำนักพุทธก็ว่าไปซิ มันมีอยู่รัฐมนตรีเขาออกมาพูดวันนี้พวกเรายังไปว่าท่าน ผมก็ไม่ได้ชมนะรัฐมนตรีแต่ว่าเรื่องถูกผมก็ต้องว่าไปตามถูก โอ้โหนี่จะเอาแต่ใจเลยบอก ไม่โอเคหรอก ต้องเอาแบบเดิมเอาแบบไล่ล่ากัน ดูเรียลิตี้ไล่ล่ากัน แล้วเราจะอยู่ยังไงในประเทศแบบนี้ ให้มันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมถูกต้องแล้วใครผิดว่าไปตามผิดพระนั่นน่ะ เขามีกฎหมายสามฉบับคุมเขาอยู่ และสวล่าสุดนี่นะ ยังจะไปออกกฎหมายควบคุมเขาอีกนะ คิดดูนะสังคมต้องตื่นรู้นะครับว่าอะไรเกิดขึ้นในสังคมไทย ไม่อยากให้พุทธศาสนามีในเมืองไทยหรือเปล่า สื่อที่พยายามโจมตีพระพุทธศาสนาเนี่ย เราอย่าตกเป็นเครื่องมือของสื่อบางช่องนะผมใช้คำว่าบางช่องนะ วันนี้ไปตามหาพระมาพระทำผิดที่ไหนเอามาลง ไอ้พวกนี้นี่ ไร้จรรยาบรรณจริงๆซ้ำเติมสังคมไทย แล้วพระก็ออกมาพูดไม่ได้ โฆษก โฆษกมหาเถรสมาคมผมก็ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีนะ ถ้าไม่มีผมตอนนี้ผมทำหน้าที่เหมือนโฆษกของสำนักเขาเรียกอะไร ผมไม่มีตำแหน่งหรอกนะเล่าให้ฟังอ่ะ แต่ผมเห็นว่าท่านเหล่านั้นไม่พูดเลยและไปเจอทีไรก็บอกว่าพูดหน่อยแทนหน่อยพูดแทนหน่อย ผมก็บอกว่าผมพูดมันพูดได้แต่มันไม่มีตำแหน่งมันไม่มีอะไรมันไม่ใช่เป็นผู้เสียหายโดยตรงผมไม่ได้บวช แล้วเราจะปล่อยให้พวกอัญญะเดรัจฉีมาไล่พระอย่างนี้ตลอดเหรอ มันไม่ได้จบนะครับมันไปฟอร์มทีมเดี๋ยวมันจะมาไล่พระใหม่ตอนนี้มันจะเปิดประเด็นเรื่องเงินของวัด มันไม่หยุดหรอกมันไม่ได้เรื่องผู้หญิงจะเอาเรื่องเงิน เตรียมไม่เลยวัดไหนวัดไหนก็วัดนั้นแหละตายหมดอะถ้าพวกนี้เข้าไปถ้าสำนักพุทธไม่เข้มแข็งนะ ถ้ารัฐมนตรีเนี่ยไม่บ้าจี้ตามเขานะ ก็ดูสิห้าองค์ที่โดนไปติดคุกฟรีก็เพราะเรื่องเงิน มันผิดตรงไหนอะเงินน่ะ ตัดสินมาท่านไม่มีความผิดถามว่าสื่อรับผิดชอบอะไรสังคมไทยรับผิดชอบอะไรกับพระมหาเถระที่ติดคุกฟรีห้าลูกยึด เครื่องราชทั้งหมดใช้อะไรผมไม่รู้เรื่องยศอ่ะ มีใครพูดแทนท่านบ้าง สื่อตรงไหนรับผิดชอบวันที่ไปว่าเขาและยักยอกเงินสงฆ์ อะไรเขาเรียกเงินอะไรไม่รู้เงินทอนวัดเงินทอนวัด มันจะไปทอนกันอะไรวัดวัดจะไม่มีผลประโยชน์อะไรท่านเอามาท่านก็เอาไปสร้าง ขนาดนั้นมันยังไม่ยอมก็เพราะมันต้องการสึกพระไง ผมพูดแทนพระนะ เออแล้วก็ผมไม่มีไมค์เลยเสียงดังหน่อย เนี่ยเราจะอยู่ในสังคมแบบนี้เหรอ ไม่โอเคนะครับมันเป็นมันไม่เป็นอารยะมันกำลังจะสร้างสังคมให้อยู่ในสังคมความป่าเถื่อนถ้าไม่ชอบใครก็ไปไล่บีบเขาไปไล่จับเขาสึกเขาเป็นพระเขาไม่มีปืนถ้าเป็นบางอื่นนะผมบอกเลยนะเขาไม่ได้เอาไว้หรอก ผมเห็นพระวันนี้นะแต่ผมคงไม่ใช่พระจริงอ่ะ ท่านบอกว่าขอสละชีวิตรักษาพระพุทธศาสนาอาตมาจะปาราชิกสี่ก็เอา ก็พระก็คือคนนะครับ จะไปทำให้พระปาราชิกทำไม วิธีการที่รัฐมนตรีเขาพูดถูกต้องแล้ว คือที่ผ่านมาคนเหล่านั้นน่ะทำละเมิดกฎหมาย ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลขั้นพื้นฐานก็ผิด เข้าไปบุกรุกในเคหสถาน รวบรวมกัน ชัดที่สุดก็หลวงตาหลวงปู่เนี่ย ไม่มีหลักฐานก็สร้างหลักฐานกันเองสื่อนะเนี่ย ไอ้พวกสร้างไม่ใช่พวกสื่อ แล้วคนพวกนี้คิดว่ามันจะพูดสามวันเจ็ดวันแล้วมันจะเป็นคนดีเลยเหรอ มันจะดีง่ายขนาดนั้นเหรอ เราต้องระวังปกป้องพระพุทธศาสนาอย่างเข้มแข็งนะครับ การที่เขาไล่บี้พระสึกอย่างนี้หมายความว่ายังไงเขาต้องการไม่ให้มีพระในเมืองไทย ตอนนี้ผมบอกเลยนะใครคิดจะส่งลูกไปบวชมีไหม ไม่มี สื่อโจมตีอย่างนี้นะผมบอกเลยนะ โอ้โหมันนี่แหละคือบ่อนทำลายศาสนาอย่างย่อยยับ เขาถึงตั้งข้อหาหนักไงไอ้คนที่มันไปไล่จับพระเนี่ยเขาถึงถึงบอกว่ายอมความไม่ได้มันก็เป็นจริงเขาไม่ได้ใส่ร้าย กรมการศาสนาเขาถึงออกมา action เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าทำแบบนี้ถ้าใครทำแบบนี้ปุ๊บ และไม่มีบทลงโทษ มันทำให้ความเสื่อมคนเสื่อมจากพระพุทธศาสนา มันเท่ากับทำลายสถาบันน่ะสถาบันมันก็คือทำลายไม่ใช่เท่ามันคือทำลายสถาบันศาสนาน่ะ รัฐมนตรีเขาพูดถูกแล้ว สำนักพุทธเขาถูกแล้วจะมา ตั้งศาลเตี้ยกันได้ยังไง ต้องมีสตินะครับ อย่าไปเชื่อสื่อตอนนี้สื่อมันจะสร้างให้เราเนี่ยคนพูดเราเนี่ยทะเลาะกันอันนี้อันดับหนึ่งนะ ที่ผมเห็นเลยคือสองมหานั่นแหละ ท่านต้องระวังนะ ก็เตือนท่านด้วยความหวังดี ท่านย่างก้าวผิดปุ๊บท่านจะตกเป็นเครื่องมือของคนเหล่านั้นนะ ท่านมหาไพวันท่านมหาสมปอง ท่านต้องปกป้องพระนะท่านเคยเป็นอดีตพระ ท่านจะไปอยู่กับพระและอยู่กับผีท่านคิดให้ดีนะ ผมไม่ต้องคิดยากเลยนะผมไม่เลือกหรอกนะ ผมอยู่ฝ่ายพระล้านเปอร์เซ็นต์ พระจะผิดอะไรเรื่องของพระ พระวินัยก็ไปว่ากันไม่ใช่เรื่องของผม มีกฎระเบียบมาตั้ง สองพันห้าร้อย กว่าปีพุทธเจ้าฝากศาสดาของพวกเราไม่ได้ฝากพระพุทธศาสนาไว้กับหมอไว้กับแพทย์พยาบาลไว้กับทหารตำรวจฝากพระพุทธศาสนาไว้กับพุทธบริษัทสี่โดยให้ยึดหลักพระธรรมวินัย พระธรรมวินัยที่ศาสดาที่เราตรัสไว้ดีแล้วจะเป็นศาสดาแทนพวกเธอ นี่คือหลักการนะ อย่างอื่นไม่ใช่กฎหมายก็ไม่ใช่นะครับพรบสงฆ์นี่ก็ไม่ใช่นะฮะ แต่ว่ามีเพื่อให้มันทำงานสะดวกเท่านั้นเองเป็นเครื่องมือของมหาเถรสมาคม ไม่ใช่ เอ อาร์ เอ อาร์ จะออกกฎหมายไปบีบบังคับพระไม่ใช่นะ เนี่ยนี่คือความเป็นจริง ดังนั้นคนที่จะเข้าไปแตะเรื่องศาสนา